ไป ไปไหนนะ
ไปเอารถ
ไปไหน อ่ะวันนี้เอา
ถูถู
เอาคันไหนไปเข้าอู่ก่อน
ฟ้า
เอาเอาฟ้า
ว้าว นี่รุ่นอะไรเนี่ย
เอาฟ้า เอาคันนี้ไปก่อน
เห็นเบาะก็สะเทือนแล้ว
เห็นเบาะก็สะเทือนแล้ว
เป็นไงเบาะ
วันนี้ช่างวันนี้ช่างมาดูแล้วว่า น่าจะเป็นที่กลางเดียวคันนี้นะ แล้วก็
สมัยสาวๆเลย
ชุดชุดชุดหน้าชุดหน้าตรงนี้มีแต่ยังไม่ใส่เก็บงบไปก่อน ใช่แค่ชุดพวกไฟเลี้ยวไฟนี่ก่อนครับเอาให้ขี่ได้ลองขี่ไปกลางเต็นท์ก่อนเก็บแล้วก็
อัดอัดห้าไม่ได้อะ อัดหกทีใดล้มทุกที
มันยามาฮ่าไง
เออตำรวจจับบอกเลย
มุกมุกนี้มุกนี้ยืนไว้อะไรหน่อยเว้ยเฮีย ยืนไว้อะไรให้กับสำหรับมุกนี้หน่อยเว้ยไอ้เฮียยามา
อย่ามาห้าอัดห้าได้ตำรวจไม่จับถ้าอัดหกเมื่อไรจับ
จับ เอาคันนี้ไปก่อน คันนี้เอาไว้
อย่ามาห้าไม่ใช่เหรอ ก็อย่ามาห้าไงก็มาหกโดนทุกที ก็อย่ามาห้าดิมาหกก็ไม่โดนดิ
อ้าวยังไงมุกเนี้ย
อย่ามาห้า
เฮียมีเถียงกันแล้วอ่ะ
อย่ามาห้า
อ้าว
ก็อย่ามาห้าไง ก็มาหกได้โอ้โหคุณจะนั่งไงหกอะ
เออ แต่เบาะเบาะใช้ไม่ได้นะเบาะเปลี่ยนใหม่
ไป
แต่ว่านี่ลองช่างเขาลองมาดูแล้วปลั๊กหัวเทียนไฟเฟยออกหมด แต่ไฟออกไม่ค่อยดีเท่าไหร่จะเป็นที่กล่องมันไม่รู้เหมือนกันไปเดี๋ยวไปที่อู่กันเดี๋ยวไปดูกัน ไป let's go
<laughs>
มาแล้วล่ะ
ไปแล้ว อ่าฮะ ใช้อาศัยทีมนะฮะ <laughs> แม่หันมาชูสองนิ้วดิ <laughs> เออ อันนี้คือ เป็นการถีบ เดี๋ยวพอถึงร้านเรามาดูกันนะฮะ
ไปนะ
ไป
ถึงเรียบร้อย อ๋อสู้สู้กับมีเบลรุ่นนี้อยู่นะ ขี่ได้ปะ ขี่บาทเลย <laughs> เรียบร้อยรอ เอาเฮือนเสร็จสับเรียบร้อยทิ้งไว้ละ